ข้อ 2 จงหาจำนวนเต็มที่แทน p และทำให้ประโยคต่อไปนี้เป็นจริง โจทย์ของเราข้อแรก 3p เท่ากับ 0 3p เนี่ยหมายความว่า 3 คูณอยู่กับ p ถูกไหมจำที่พี่เคยบอกได้ปะว่าการคูณกันเนี่ยเราเขียนย่อได้หลายรูปแบบมาก อย่างนี้ ถ้าเป็นตัวเลขคูณกับตัวแปรอย่าง 3p เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเขียนเต็มๆมันต้องเป็น3คูณ p ถูกไหม เราเขียนย่อได้เป็น3ดอทกับ p หรือ3คูณกับ p อย่างนี้ จะเขียนวงเล็บ2ตัวก็ได้นะ หรือ 3p ไปเลย โอเค นี่คือการคูณ สังเกตว่าเราจะเขียนมันได้หลายแบบ ซึ่งวิธีนี้ ซึ่งถ้าเราเอา3คูณ p เนี่ย ไอ้แบบนี้เราจะนิยมเขียนเพราะว่ามันสั้นและง่ายและเข้าใจกัน ต่อไปจะเขียนเป็นแบบนี้ซะเยอะ ต่อมาถ้า3คูณ2ล่ะ มันไม่ใช่ตัวแปรและ อันนี้คือตัวแปร ตัวแปรก็คือ ตัวที่เรายังไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ เราแทนมันลงไปก่อนอะ สมมุติว่ามันเป็นเลข p แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวแปรก็คือจะแปลเป็นอะไรก็ได้ ที่เราอยากให้มันเป็น โอเคนะ ส่วนถ้า3คูณ2เนี่ย คูณกันย่อยๆ เราเขียนอย่างนี้ก็ได้ เขียนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่เราจะไม่เขียนอย่างนี้ เพราะมันจะกลายเป็นเลข32ไอ้กรณีนี้เนี่ยใช้กับเฉพาะตัวแปรเท่านั้น ถ้าเป็นตัวเลขอะเราจะใช้แบบนี้หรือไม่ก็แบบนี้ แบบนี้ก็ยังมีใช้อยู่นะ ก็ใช้ ถ้าเป็นตัวแปรเราจะนิยมเขียนเป็นแบบนี้ซะมากกว่า โอเค ดูโจทย์ต่อ ที่โจทย์เราเนี่ย 3p คือ3คูณ p ใช่ไหมที่เมื่อกี้พี่พูดถึง 3คูณ p นะ เท่ากับ0 เพราะฉะนั้น 3คูณอะไรเท่ากับ0 เป็นไปได้ตัวเดียวก็คือเลข 0 ข้อนี้ p เท่ากับ0 ต่อมาข้อ 2 เหมือนเดิมเลยอะไรคูณลบ7ได้0 มีตัวเดียวก็คือ0ใช่ไหม0คูณอะไรได้0แต่ถ้าลบ7ไม่คูณ0เนี่ยมันจะไม่ได้0เพราะฉะนั้น p ก็จะต้องเท่ากับ0ต่อมา p คูณอะไรได้ p คูณ1ได้5แสดงว่า1คูณอะไรได้5 p จะต้องเป็นอะไร เป็น5ถูกไหมเพราะ1คูณอะไรได้ตัวมันเอง นะ ข้อต่อมาข้อ4 3บวกอะไรได้3ก็ต้องบวก0ถูกไหม ข้อ5 -9บวกอะไรได้0จำได้เปล่าการบวกของจำนวนตรงข้ามกันจะหักล้างกันได้0พอดีแปลว่า p เนี่ยจะต้องเป็น9ถูกไหมเป็นจำนวนตรงข้ามของ-9ก็คือ9 9บวกกับ-9เนี่ยจะได้0พอดี ต่อมา3บวก p เท่ากับ0 p บวกอะไร p บวก3 3บวกอะไรได้0 3ก็ต้องบวกจำนวนตรงข้ามของ3ถูกไหมถึงจะได้0เพราะฉะนั้น p คือจำนวนตรงข้ามของ3ซึ่งก็คือ-3ต่อมาข้อ7อะไรคูณ-1ได้1อะไรคูณเอาดูแค่ถ้าเราดูแค่ตัวเลขเนี่ย อะไรคูณกับ1ได้1ก็ต้องคูณ1ถูกไหมคูณตัวมันเอง ส่วนเครื่องหมายอะไรคูณลบได้บวกเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันถึงจะได้บวกถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น-1เหมือนกัน p ก็เท่ากับ-1ต่อมาข้อ8ข้อ8เนี่ยดาวเอาไว้เลย0คูณ p ได้0 0คูณอะไรก็ตามได้0เสมอแปลว่า p เป็นอะไรก็ได้ถูกปะ p เป็นจำนวนเต็มใดๆ ซึ่งจำนวนเต็มเนี่ยในสัญลักษณ์คณิตศาสตร์เราจะย่อเป็นตัว i ใหญ่ แล้วพอเราขึ้นม.ปลายไปเนี่ยไอ้คำว่า p เป็นจำนวนเต็ม i อ่ะเป็นคำว่า p เป็นจำนวนเต็มอ่ะเขาจะเขียนย่อเป็น p เป็นสมาชิกของเซตจำนวนเต็ม i อันนี้น้องยังไม่ต้องไปสนใจมันนะแต่มันแปลว่า p เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม โอเคปะ ไอเนี่ย p เป็นคือถ้าภาษาม.ปลายเขาจะเรียกว่า p เป็นสมาชิกของ i แต่ พอแปลออกมาเป็นภาษาคนแล้วเนี่ยมันก็คือ p เนี่ยเป็นจำนวนเต็มใดๆโอเคนะ ก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้พวกที่ว่ามีฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาแล้วมีตัวแปรหนึ่งตัวแปรเนี่ยเขาเรียกว่าสมการ ไอ้ที่มีดึกๆเท่ากับฝั่งนี้ เขาเรียกว่าสมการ สมการเนี่ยคือความเท่ากันสังเกตได้จากเครื่องหมายเท่ากับเขาเรียกว่าสมการ และถ้าน้องได้ยินอีกแบบหนึ่งคืออสมการ คือตัวนี้คือการไม่เท่ากัน คำว่าสมการเนี่ยคือการเท่ากันถูกไหมเพราะงั้นคำว่าอสมการ ก็คือการไม่เท่ากัน เครื่องหมายเท่ากับกับเครื่องหมายไม่เท่ากับนะ มันหมายความว่าฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาและฝั่งซ้ายไม่เท่ากับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาและฝั่งซ้ายไม่เท่ากับฝั่งขวาถ้าเท่ากับเนี่ยจะเรียกสมการถูกไหมถ้าไม่เท่ากับเราก็เลยเรียกว่าอสมการ ง่ายๆแค่นี้เอง และหลักสำคัญของสมการเนี่ยก็คือสองฝั่งมันจะเท่ากันถูกไหมเหมือนเวลาเราชั่งน้ำหนัก อันนี้คือตาชั่งนะ <laughs> ตาชั่ง ตาชั่งแบบชั่งยาสมัยก่อน ก็คือสองฝั่งเนี่ยหนักเท่ากันถูกปะมันถึงจะเท่ากันตอนแรกเรามีอะไรเดีย มีหัวใจอยู่ข้างละดวง แปลว่าหัวใจเท่ากับหัวใจถูกไหม ต่อมาถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มฝั่งนี้ ด้วย เพิ่มด้วยอะไรดีเพิ่มด้วยก้อนสี่เหลี่ยมสีม่วง ข้างนี้จะหนักกว่าข้างนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมฝั่งนี้ด้วยก้อนสี่เหลี่ยมสีม่วงเหมือนกันถูกไหมเพื่อให้มันยังเป็นสมการอยู่ หรือถ้าเรา สมมติหัวใจเนี่ยมันคือ4สีม่วงเนี่ยคือ2หัวใจนี่คือ4นะส่วนสีม่วงนี่คือ2แปลว่าเดิมเรามีอยู่ข้างละ4แล้วเราบวกเพิ่มอีกข้างละ2แต่ถ้าเราต้องการคูณเพิ่ม2การคูณ2ก็คืออะไรการคูณ2ก็คือการบวก สมมติเราจะคูณอันนี้ด้วย2คูณอันนี้ด้วย2มันก็คือการบวกก้อนนี้2ตัวเข้าด้วยกันแปลว่าเราจะมี เราจะมีหัวใจกับสี่เหลี่ยม เพิ่มถูกไหม การคูณ2เนี่ยคือเอาก้อนนี้บวกกับก้อนนี้2ก้อนบวกกันแปลว่าสรุปสุดท้ายแล้วเรามีหัวใจ2สี่เหลี่ยม2ข้างนี้ก็เหมือนกันพอมันคูณ2แล้วมันก็จะมีเท่ากันถูกปะ ได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นไอ้สมการเนี่ย ไม่ว่าทำอะไรกับข้างนึงก็ตามเราจะต้องทำกับอีกข้างนึงเหมือนกันเสมอมันถึงจะยังเป็นสมการอยู่ สมการคือการเท่ากันนะอย่าลืม ถ้าเราบวก2ข้างนี้แล้วก็ต้องบวก2ข้างนี้ถ้าเราคูณ2ข้างนี้แล้วก็ต้องคูณ2ข้างนี้ด้วย ถ้าเราหารข้างนี้ก็ต้องหารข้างนี้ต้องทำทั้งสองข้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าเรามี2สมการ สมการแรกเนี่ยคือ a เท่ากับ b สมการที่2คือ c เท่ากับ c c เท่ากับ d สมการแรกกับสมการที่2จินตนาการว่ามันเป็นหัวใจกับหัวใจเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม เวลาที่เรามีอะไร2อย่างเท่ากัน เราสามารถที่จะเอาอะไรที่เท่ากันเนี่ยบวกเข้าไปทั้งสองฝั่งได้เป็นอะไร เป็น a บวก c เท่ากับ b บวก d ได้เข้าใจปะ เดี๋ยวน้องนึกออกไหม จินตนาการ จินตนาการ เราต้องมีจินตนาการ <laughs> โอเค อันเนี้ย a กับ b มันเท่ากันอยู่ เราจินตนาการว่ามันเป็นหัวใจบวกเท่ากับหัวใจถูกปะ สมการต่อมาคือ c เท่ากับ d แล้วก็จินตนาการว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นเอาหัวใจบวกสี่เหลี่ยมก็เท่ากับหัวใจบวกสี่เหลี่ยม คืออะไรที่เท่ากันบวกกับอะไรที่เท่ากัน มันก็จะยังเท่ากันอยู่ อันนี้คือสมการที่1บวกสมการที่2เราจะตั้งให้มันเป็นสมการที่3ก็ได้นะ แล้วแต่เรา อันนี้คือสมการ เอามาบวกกันก็ต้องบวก เอาอะไรที่เท่ากันมาบวกกับอะไรที่เท่ากันก็ยังเท่ากัน เอาอะไรที่เท่ากันมาลบอะไรที่เท่ากันก็ยังเท่ากัน หรือเอามาคูณก็ยังเท่ากัน เอามาคูณก็เป็น a คูณ c เท่ากับ b คูณ d ไง ถ้าเอามาหารกัน ถ้าเอาอะไรที่เท่ากันมาหารเอาอะไร อ๋อ ขอโทษ เอาใหม่ เอาอะไรที่เท่ากันมาหารด้วยอะไรที่เท่ากันก็ยังเท่ากันอยู่ ก็คือ a ส่วน c เท่ากับ b ส่วน d โอเคนะ โจทย์จบแล้วนี่โจทย์ โอเค ก็คือพี่พยายามจะบอกว่าเนี่ยมันคือสมการ เพราะฉะนั้น ไอ้วิธีคิดแบบนี้นอกจากที่เราจะไปนั่งเดาแล้วว่า p คูณอะไรได้0 3คูณอะไรได้0นะ ก็คือเราจะมีวิธีหนึ่งโอเค เอาข้อนี้ยกตัวอย่างข้อนี้ก่อน ข้อ4เนี่ย3บวก p เท่ากับ3ถ้าเรามองมันเป็นสมการ3บวก p เท่ากับ3อันนี้เป็นสมการถูกปะ เท่ากัน บ่งบอกให้เรารู้ว่านี่คือสมการ ถ้าเราจะต้องการหาค่า p เนี่ย เราจะทำยังไง เรามี3ที่เป็นส่วนเกินอยู่ถูกไหม เราต้องการจะให้มันเหลือแค่ p เท่ากับอะไรที่เป็นคำตอบของมัน เราอยากรู้ว่า p เท่ากับอะไร เราจะต้องกำจัด3ตัวนี้ทิ้งถูกปะ ซึ่งการที่จะกำจัด3ตัวนี้ทิ้งอ่ะ p บวก0ได้ p ถูกไหม เราจะต้องทำให้3กลายเป็น0ด้วยการ บวกจำนวนตรงข้ามของ3ซึ่งถ้าเราบวกข้างนี้แล้ว เราก็จะต้องบวกอีกข้างหนึ่งด้วยถูกไหม เพราะว่ามันคือสมการถ้าเราบวกข้างนี้เราก็จะต้องบวกข้างนี้ด้วย มันทำให้ฝั่งนี้กลายเป็น0ไปแล้ว3บวกกับลบ3เนี่ยมันเท่ากับ0ฝั่งนี้ก็จะเหลือ p เท่ากับ3บวกกับลบ3มันก็คือ3ลบ3ถูกไหม ดูนะ อันเนี้ยพอเราได้มาว่า p เนี่ยมันคือ3บวกกับลบ3เพราะเราลบ3บวกลบ3เข้าไปทั้งสองข้างถูกไหมหรือจะเรียกว่าเราลบ3ทั้งสองข้างก็ได้นะเราลบ3ทั้งสองข้าง ทำให้3บวก3 3บวกลบ3เนี่ยหรือ3ลบ3กลายเป็น0เหลือแค่ p ตัวเดียวฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือ3บวกลบ3หรือก็คือ3ลบ3มองกรอบสี่เหลี่ยมที่พี่กรอบไว้2อันนี้ เหมือนกับพี่ย้ายจากบวก3กลายไปเป็นลบ3เลยเห็นปะ จากบวกย้ายไปกลายเป็นลบ เพราะฉะนั้นต่อมาเวลาเราทำสมการเนี่ยเราจะไม่มานั่งเขียนว่าลบ3ทั้งสองข้างแล้วเราก็จะรู้เลยว่าถ้าฝั่งนี้เป็นบวก3เราจะกำจัดบวก3ทิ้งเราจะย้ายบวก3ไปลบ3ฝั่งนี้ ย้ายจากบวก3มาเป็นลบ3ฝั่งนี้ไง โอเคปะเท่ากับ0เราก็จะได้คำตอบเลย อันนี้คือการคิดแบบใช้ทำสมการและสมการแบบนี้เขาเรียกว่าสมการตัวแปรเดียวเพราะมันมีแค่1ตัวแปรถ้าเรียนสูงๆขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะมี2ตัวแปร3ตัวแปรแล้วก็หลายๆตัวแปรเพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่งพี่ว่าเป็นตัวแปรโจทย์ที่มันเป็นตัวแปรเนี่ยดีนะไม่ต้องไปนั่งคิดเลขเยอะ อย่างข้อนี้ p บวกกับลบ9เท่ากับ0มันคือ p ลบ9เท่ากับ0ถูกไหม เพราะบวกคูณกับลบเป็นลบนะ p ลบ9เท่ากับ0ถ้าเราอยากจะรู้ว่า p เท่ากับเท่าไหร่เรากำจัดลบ9ทิ้งแล้วก็ย้ายจากลบ9ไปเป็นบวก9ฝั่งนี้ซึ่ง9บวก0ก็ได้9ถูกปะเพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบว่า p เท่ากับ9มันจะเร็วกว่าไหมเร็วกว่าและง่ายกว่าที่เราจะต้องมานั่งจินตนาการเอาว่าเอ๊ะอะไรนะบวกกับลบ9ได้0นี่แหละคือตัวอย่างของการทำสมการโอเค ข้อ2จบแค่นี้ ถ้าใครยังไม่คล่องเรื่องแบบนี้ก็ลองทวนดูเอานะ